สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็มารีวิวแกะกล่องนะครับ อันนี้เป็นการรีวิวแกะกล่องนะครับ เป็นเจ้าหูฟังไร้สายเป็นหูฟังบลูทูธนั่นแหละ Lenovo X15 Pro นะครับ ตัวนี้ X15 Pro นี่ตัวนี้ X95 Pro อันนี้ XT88 ผมมีหลายตัวนะครับ มี GM2 Pro มี 40 Pro LP 40 Pro LP 40 ธรรมดา โอ้เต็มไปหมดเลยครับที่รีวิวนะเป็น10 10 อันนะครับ แต่อันนี้เป็นล็อตใหม่นะครับ มีคนถามหานะครับ ว่าเมื่อไหร่ผมจะรีวิวอีกอันนี้ผมก็สั่งล็อตใหม่มารีวิวนะครับ มีเพียบเลยนะครับแต่ค่อยๆทยอย อันนี้จะเป็นการรีวิวแค่แกะกล่องนะครับ ยังไม่ใช้งานนะครับ เจ้าตัว X15 Pro Lenovo ทำไมต้องถึงเป็น Lenovo นะครับที่ผมรีวิว เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังชอบหูฟังเจ้า Lenovo เลยนะครับ เพราะว่าราคาถูกนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ทนทานเหลือเกินนะครับ ใช้ตัวฮิตที่สุดก็คือตัว LP40 Pro นะครับ ตัวนี้ฮิตมากนะครับ เสียงก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่กลางๆ แต่ใช้งานได้แบบกลางๆนะครับ เสียงเบสกลาง เสียงพูดกลาง เสียงทุกอย่างกลางหมดนะครับ มันก็เลยฮิตนะครับ เจ้าตัว LP40 Pro ใช้มาตั้งนานแล้วไม่พังสักทีเจ้าตัวเนี้ยนะครับ ก็เลยซื้อเจ้า Lenovo มาฟังเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันทนทานดีจริงๆนะครับ แล้วก็ราคาถูกนะครับ แล้วก็เสียงดีด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะนะครับ อันนี้สั่งมาจากจีนนะครับ ถ้าสั่งจากจีนก็จะรอนานหน่อยนะครับ แต่ราคาก็จะถูกกว่าที่ไทยนะครับ เพราะว่าสั่งมาจาก Official ของจีนเลยนะครับ แต่ถ้าสั่งจากไทยก็จะได้เร็วหน่อยนะครับ แต่ก็ราคาแพงกว่านิดนึงนะครับ ก็ลองเอาราคาไปเปรียบเทียบกันดูนะครับ ซองที่มาจากจีนนี่โคตรหนาเลยครับ หนามากๆ หนาจัดๆนี่ครับ X80 X15 Pro นะกล่องของเขาจะเป็น signature เลย จะเป็นแบบนี้หมดเลยดำๆแบบนี้หมดเลยนะครับ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ใต้ล่างคลิปได้เลยทำลิงก์ไว้แล้ว มีทั้งของไทยแล้วก็มีทั้งของจีนนะครับ แต่ทั้งสองตัวเนี่ยมันก็จะเป็นมันก็มาจากศูนย์ของแท้เหมือนกันหมดแหละนะ มันอยู่ที่ว่าจะรอนานกับรอไม่นานนะครับ ถ้าสั่งจากจีนก็จะรอประมาณไม่เกิน10วันนะครับถ้าสั่งจากไทยก็ได้ของปกตินะครับ แกะก่อน แกะซีลมันนะครับ ไม่เคยมีปัญหาเรื่องกล่องเลยนะครับ ขนส่งถึงแม้ว่าจะไกลก็ปกติดีนะครับ โอเค เรื่องขนาดกล่องไม่เกี่ยวกับประสิทธิภาพของหูฟังแล้วนะครับ นี่ XT88 X50 Pro แล้วก็นี่ เห็นไหม X95 ใหญ่กว่านิดนึงนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าขนาดกล่องไม่เกี่ยว นะครับ ประสิทธิภาพของหูฟังเนี่ยมันแล้วแต่คนชอบนะ มาดูสเปคข้างหลังดีกว่านะครับ รู้สึกว่าล็อตพวกเนี้ยจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะมี ความจุแบตเยอะกว่า ก็คือ 30 มิลลิแอม หูฟังนะครับ แล้วก็ตัวเคส 30 ก็เท่ากับว่ามันอาจจะชาร์จได้ 10 ครั้ง ผมบอกเลยว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ก็ประมาณ 5-6 ครั้งเท่านั้นแหละนะ อันนี้ของ X88 นะครับ นี่ 35 มิลลิแอมเห็นไหม เคสชาร์จได้ 250 มิลลิแอม เห็นไหมก็มีสเปคที่ต่างกัน นะอันนี้เหมือนกัน นะ เจ้าตัวนี้เหมือนกัน XT95 Pro อันนี้สเปค เหมือนกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ อ่ะคราวนี้เข้ามาดูหูฟังดีกว่า ข้างในก็ เหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกัน แต่ตัวนี้ไม่มีจุกยางมานะครับ ไม่มีจุกยางมา มีคู่มือแล้วก็สายชาร์จ แล้วก็ตัว หูฟังเลย กลับมาดูคราวนี้มาดูเคสหูฟังดีกว่า เฮ้ยโหย ตัวนี้เคสหูฟังมันเป็น สีออกเหลืองทองว่ะ <laughs> ดูดิ เอ้ยไม่เหมือนข้างล่างขาวข้างบนเหลืองทอง ข้างหลังก็ธรรมดาปกติทั่วไปนี่ก็รูชาร์จทั่วไปไม่มีอะไร คราวนี้มาดูหูฟังดีกว่า เปิดด้านไหนวะ นี่เปิดด้านนี้ นี่ หลังๆเนี่ยผมติดใจไอ้หูฟังที่มันไม่มีตัว sub bass อะไอ้ตัวยางที่หุ้มหูฟังอะ แบบเสียบเข้าไปได้เลย เหมือนคล้ายๆพวก พวก AirPods อะไรพวกเนี้ยเห็นปะ แบบไม่ต้องมียาง นะครับ มันทำให้เจ็บหูน้อยลงจริงๆนะ มันทำให้เจ็บหูน้อยลง นะ แล้วก็เสียงเนี่ยไม่ขี้เหร่นะ บอกเลยเสียงเบสมานะ ผมบอกเลยเสียงเบสมา นี่ บางคนอาจจะไม่ชอบแบบยาง จริงที่จริงผมก็ฟังได้ทั้งสองแบบนะ แบบยาง แบบมียางจุกกับแบบไม่มียางนะ แต่บางทีก็รู้สึก ไม่อยากฟังแบบยางอะ ฟังแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยใส่หูฟังหูเลยแบบ เฮ้ยมันแบบ ไม่ต้องไปยัดรูยางเข้าไปในรูหูนึกออกไหม อ่ะคราวนี้มาดูตัวเคสดีกว่า เอายัดตัวเคสก่อน เคสก็ ทั่วๆไปนะครับ คล้ายๆของตัว LP40 Pro เลย แล้วก็ตัว LP40 คล้ายๆกัน ที่จริงก็คล้ายๆเจ้าตัว XT88 ด้วยนะ แต่อันนี้จะมี ความมนกว่านะครับ อ้วนๆกว่า คราวนี้มาดูหูฟังดีกว่า เห็นไหมถ้าเราหูฟังออกมาปุ๊บเนี่ย ไฟก็จะขึ้นเลยนะครับ เพื่อหาบลูทูธหาต่อบลูทูธกับมือถือนะครับ เนี่ยขึ้นมาเลย ผมบอกเลยมันต่อทีวีได้นะครับ ต่อทีวีได้ ผมเคยลองแล้วของ Lenovo เนี่ยต่อทีวีได้ หยิบมาทั้งสองอันเลย คราวดูก้าน ก้านนะครับไม่ยาว ก้านไม่ยาวนะครับ แต่ตัวหูฟังเนี่ย ตรงเนี้ยหนาใหญ่ แสดงว่าขับพลังน่าจะเยอะพอสมควร หูฟังมี2รูเลยนะครับ มีตรงเสียงตรงนี้ แล้วก็เสียงตรงนี้ เนี่ยเป็นรูหูฟังเหมือนกัน เสียงออกสองข้างเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เวลาใส่เข้าไปเนี่ย กระแทกกับใบหู ด้านข้าง แล้วก็เข้าไปในรูหู แสดงว่าเสียงต้องมีมิติพอสมควรนะครับ นี่ ทั้งสองข้าง โอเคนะครับ ถ้าใครชอบในรูปลักษณ์ของมันเนี่ย ก็กดเข้าไปซื้อได้เลยนะครับ ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ กดเข้าไปซื้อได้เลย มีทั้งของไทยแล้วก็ของ Lenovo Official ที่มาจากจีนนะครับ สั่งจากตรงไหนก็ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าของแท้หมดแหละนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวติดตามช่องไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวว่าเสียงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะมาเทียบด้วยว่าทั้ง 3 รุ่นเนี่ย 1 2 3 เนี่ย 4 5 6 7 8 เลยเนี่ย มีเยอะมากนะครับ ว่าเสียงแต่ละรุ่นเนี่ย มันต่างกันยังไง หรือว่าใครจะคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ ว่าอยากจะฟังเสียงของรุ่นไหนเทียบกับรุ่นไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ